สวัสดีครับ sunitjo Travel Channel นะครับ วันนี้ตะลุยเมืองมะริด เป็นวันที่ 5นะครับ ในการอยู่ที่เมืองมะริดนี้นะฮะ วันนี้จะพา คุณผู้ชมนะครับ เดินสำรวจ ตลาดนะครับ เมืองมะริดนะฮะด้านนู้นจะไปทะเลนะ ด้านนู้นจะไปทะเลนะครับ พอดีจะพาคุณผู้ชมมาเดินดูหมู่บ้านโปรตุเกสนะแต่ยังไม่เจอไม่รู้อยู่มุมไหนนะเดี๋ยว นี่ร้านโทรศัพท์นะฮะ ที่นี่ขาย Oppo ด้วยนะ Oppo นะแต่ไม่เห็น iPhone เท่าไหร่นะครับ อ๋อนี่ครับเห็นแล้วครับโบสถ์คริสต์นะฮะ ด้านนู้นนะครับจะเป็นโบสถ์ เห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนนะสมัยโปรตุเกสนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงหลังจะมีพวกฝรั่งเศสเข้ามานะฮะ ก็รูปลักษณ์ของบ้านถ้าเป็นเก่าจริงๆนะฮะมันจะมีนะบ้านตึกเก่านะ คล้ายๆกับตึกแบบนู้นนะครับตึกเก่า คล้ายๆทางโซนยุโรป แถวนี้จะมีวัฒนธรรมของจีนเข้ามาผสมผสานด้วยนะฮะนะครับ บ้านตึกที่เป็นประเทศจีนนะฮะ นี่ครับแบบนี้ครับตึกเก่านะครับ นี่มันจะเป็นคล้ายๆภาษาจีนนะฮะน่าจะเป็นร้านคนจีนนะครับตรงนี้ ขายน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโบสถ์นะฮะ โบสถ์คาทอลิกนะฮะ โบสถ์คริสต์นะครับ มีชื่ออยู่ด้วยนะ อ๋อตอนนี้กลายเป็นโรงเรียนไปแล้วนะครับเป็นโรงเรียนของ ชาวพม่านะครับ จะสังเกตดูชาว พม่าหรือว่าเด็กนักเรียนเนี่ย จะใส่ชุดประจำชาติ ชุดนักเรียนของเขานะฮะคือสีเขียวขาวนะครับ เนี่ยตึกนี้ ตอนนี้sunitjoอยู่ที่หน้าโบสถ์นะครับ
น่าจะเป็นโรงเรียนนะโรงเรียน
อัสสัมชัน
คล้ายๆโรงเรียนอัสสัมชัญบ้านเรา
คาทอลิก
อ๋ออัสสัมชัญนะฮะนี่คือ โรงเรียนอัสสัมชัญพม่า
อัสสัมชัญคาทอลิก ชุช ใช่ครับ
โอเคนะครับ
เดินชมได้เดินชมได้ <laughs> กำลังเตะบอลสนุกกันใหญ่นะครับ ตอนนี้ได้เป็นช่วงพักเที่ยง โอ้เดี๋ยวจะพาไปดูสำรวจตึกเก่านะซอยนี้เป็นซอย จะเป็นซอยยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตอนที่ช่วงพวกฝรั่งเข้ามา ปกครองนะครับแล้วก็พวกฝรั่งที่ว่าสมัยก่อนมาอยู่ในพื้นที่ของมะริดนี้นะฮะ น่าจะเป็นชาวโปรตุเกสนะครับแล้วก็ พวก ยุโรปชาติต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับ นี่ครับสังเกตดูตึกนี้ฮะตึกเก่าแก่ก็ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับแบบนี้นะฮะ พาเดินชมนะฮะ อันนี้อายุไม่ต่ำกว่า 300-400 ปีแน่นอนครับตึกหลังนี้นะฮะ นี่ครับสังเกตดูนะฮะ 300-400 ปีนี้ต้องมีแน่ครับตึกหลังนี้นะครับเดี๋ยวsunitjoถ่ายภาพนิ่งด้วยนะฮะ ถ่ายได้ป่ะอ่างมองเห็นไหม โอ้เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายโบสถ์นะฮะ นี่แหละครับ ก็ พาคุณผู้ชมชมนะครับ เดี๋ยวเดินลึกเข้าไปอีกหน่อยนะครับว่าที่นี่ ซอยนี้น่าจะไม่มีอิสลามนะเพราะว่าถ้ามีอิสลามจะไม่มีหมานะครับแต่เมื่อกี้สังเกตเห็นจะมีสุนัขนะฮะหรือว่าหมานะครับนั่นครับ แสดงว่า น่าจะเป็นที่อยู่ของคนพุทธนะฮะไทยพุทธนะครับ นี่ครับตึกเก่าที่sunitjoเสนอนะฮะนำเสนอนะครับ เก่ามากนะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับsunitjo Travel Channel ครับ เมืองมะริดครับ